อีกเรื่องหนึ่งก็เอ่อมีผู้กำกับร่วมค่ะ
แสดงด้วยเอง
แสดงเองเรื่องหนึ่ง
อ่า
เป็นแนวไหนยังไงคะพี่ตั๊ก
เป็นก็มีแนวเอ่อเอ่อ แนว comedy โรแมนติกกับแนวเอ่อบู๊
ใครก็จะ
แอคชั่นบู๊อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะต่างจากนางฟ้าพอสมควร
ใช่ค่ะ ก็แตกต่างกัน ตอนนี้เราก็มาทำแบบเรามีลูกแล้วเราก็เห็นแนวแบบว่าเด็กๆอะเนาะเราก็อยากทำหนังเด็กๆอะ
แสดงว่าตอนนี้ติดน้อง
ค่ะก็ ก็อยู่กับเขาถ้ามีเวลาเราก็จะแบบไม่ไม่ไปไหนก็จะอยู่กับเขาตลอด
ในอินสตาแกรมรูปน้องข้าวหอมเยอะมาก่
ใช
อาบนำ
โพสต์ทุก้วัน
จะเห็นแบบว่ามีน้องไปร่วมในเรื่องไหมคะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แบบ
ก็อยากเอาไปนะคะ แต่พ่อไม่ให้เลย
อ๋อ
คุณไม่ค่ะเขาไม่ได้ห่วงเขาเขาบอกว่าเขายังไม่รู้ว่าลูกต้องการจะอยู่ในจะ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 ชอบแบบไหน จะอยู่ในวงการบันเทิงหรือจะอยู่แบบไหน เราอย่าเพิ่งไปลิขิตชีวิตเขาอะให้เขาโตแล้วให้เขาเลือกเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขามีสนใจด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะเห็นเราร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างมีมีแบบว่า
ยังดูไม่ออกอะค่ะเพิ่งหนึ่งเดือนกับเพิ่งหนึ่งหนึ่งขวบกับสามเดือนเอง
หนึ่งขวบ พี่ตั๊กอย่างนี้แบบว่าน้องโตพอสมควรแล้วอยากจะมีสักคนเป็นเพื่อนเล่นของน้องไหมครับพี่
ตักอยากมีนะแต่ตักขี้เกียจอุ้มท้องอะไม่ไหว เก้าเดือนเกือบปีอะแล้วแบบ ไม่เอาดีกว่า
แล้วคุณพ่อมีแบบเล่นๆแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆแฟนตั๊กอะเขาไม่เขาเขาบอกว่าเขาอยากมีลูกชายคนสุดท้องคนเนี้ย คนเดียวอื
อ๋อแต่ตัวเราอยากมี
ม ตัวตั๊กเหรอตั๊กก็อยากมีแต่ตั๊กไม่อยากท้อง
แสดงว่าคิดว่าคงจะไม่ท้องแล้ว
เออ คงไม่ท้องแล้วอะค่ะ แต่ว่ามีข้าวหอมคนเดียวก็ก็ก็โอเคแล้วอะค่ะ
ไม่กลัวข้าวหอมเหงาเหรอครับพี่
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ไปหาเพื่อนที่โรงเรียนได้
แสดงว่า plan ไว้แล้วว่าเอออยากจะให้เรียนโรงเรียนแถวไหน
เขา plan ไว้บ้างค่ะ plan ไว้บ้าง
เอาไป
ปีใหม่มี plan หรือยังคะพี่ตั๊ก
ปีใหม่นี้เหรอคะปีใหม่นี้ก็จะให้อยู่ กะว่าจะไปให้ให้เขาไปอยู่วัด <laughs> ใช่แบบ ก็อยากให้เขามีอะไรดีๆในชีวิตอะค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าโตขึ้นเขาจะเขาจะไปวัดหรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ไปสวดมนต์ข้ามปี อยากให้ไปวิ่งเล่นอยู่แถวแถววัดเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อยู่ด้วยสวดมนต์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
น้องดื้อน้องซนไหมคะตอนนี้
เขาก็ซนนะคะซนมากแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างจะกวนๆนะคะ
เจอกับคุณแม่เราบ่อยไหมคะน้อง แม่
เจอค่ะเจอแต่ว่าแม่ตั๊กเนี่ยเขาจะเหมือนแบบมีเพื่อนมีสังคมอะค่ะเขาก็จะบางทีเขาเขาไม่เจอหลานเขาก็จะ FaceTime มาหาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไฮเทค
ใช่เดี๋ยวนี้แม่ไฮเทคมาก
สำหรับสำหรับพี่ตั๊กเอง
ได้ครับ
ขอย้อนกลับไปเรื่องแบบที่ไปฮันนีมูนกันมาหน่อยที่ที่ไปเที่ยวกันมาเป็นไงบ้าง
ฮันนีมูนเหรอคะที่ที่บาหลีใช่ไหมคะก็ดีค่ะเป็นก็สนุกดีค่ะ
ถือเป็นทริปแบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ ก็โรแมนติกไหมก็โรแมนติกเหมือนกันนะก็โอเค
โรแมนติกขนาดไหนคะพี่เราบอกรักกันทุกวันเลยไหมคะตื่นเช้ามา
ก็บอกรักตอนนี้ก็บอกรักคือ คือยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่แบบ เออเป็นเรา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 โชคดีตรงที่เราเออเราเราเลือกเขาแล้วเรายิ่งอยู่ด้วยกันมันก็ยิ่งใช่อะค่ะ
แต่หลังจากทริปนั้นแบบว่ามีของเซอร์ไพรส์ให้กันด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรนะ
เป็นกระเป๋า
โอ้
ของขวัญอะไรเอ่ย
เป็นกระเป๋า
อ๋อเขาซื้อให้ประจำอยู่แล้วอะค่ะก็ ปกติแบบเขาจะเป็นคนแบบชอบให้ชอบซื้อกระเป๋าให้ชอบซื้อเอ่อ ชอบซื้อของให้ หรือแบบเขาจะถามเราเลยเออตั๊กอยากได้สร้อยไหมอยากได้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยไอเราไม่ค่อยอยากได้อะไรหรอกค่ะเพราะว่าบอกเขาบอกว่าเออให้เก็บไว้ให้ลูกเหอะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นพี่พพี่ตั๊กโพสต์สาวๆหลายคนอิจฉาเลยพี่เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นคนไทยคนแรกเลยใช่ไหมพอออกปุ๊บพี่ตั๊กก็ได้ปั๊บเลย
ออกอะไรนะคะ
มันเป็นแบบของแบรนด์เนม
กระเป๋า limited อะไรเงี้ย
อ๋อจองไว้ค่ะจองไว้ก่อนเดือนหนึ่งแล้วแฟนจองไว้ให้